ทำอะไรคะ ทำอะไรครับสวัสดีค่ะ
หนม
กินนมเหรอครับผม
หนม
อร่อยไหม
อะไร
พี่ลิตาทำอะไรคะ
กำลังหนูกำหนูกำลังจะไปสอนเด็กๆอยู่เพราะว่าหนูเป็นคุณครูเนี่ย
หรอลูก
หนูก็ต้องไปสมัครด้วยเนี่ยโอ้ย งานก็เยอะ
ค่ะ
งานต้องมาหางานอีกอย่างป่ะ
งานเหรอลูกทำงานเหรอคะ
เกี่ยวขนมมันนี่มันเหม็นไม่ใช่เหรอ มันเหม็น ดมก็เหม็นมาก ป้าเสือหรือเปล่าเนี่ย
ป้าถ่ายคลิปค่ะ
เอาเลย
<laughs> ป้าถ่ายคลิปค่ะ เอฟ ซี ถามหาสองเต้าผู้น่ารักไปไหนนะ วันนี้จะไปไหนคะ
จะไปจะไปจะไปเยี่ยมตาอีที่โรงพยาบา
ตัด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 
ล
ตัดตัด
ครับผม
ตัดตัด
โรงพยาบาลโรงพยาบาลคืออะไรป้า
ตัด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 
ตัดอะไรครับ
ตัดนี้
โรงพยาบาลคืออะไรโรง
ตัดเล็บเหรอ
แล้ว
พยาบาลอ่ะ
ที่รักษาคนป่วยค่ะลูก
อ๋อ
ตาอีอยู่บ้านค่ะ ไม่ได้อยู่โรงพยาบาลค่ะ วันนี้จะไปเยี่ยมตาอีนะคะ ตาอีไม่สบายค่ะ
แล้ววันนี้คนถามมาเยอะเลยว่าทำไมน้องฟูจิไปไหนทำไมไม่อยู่กับทอกับป้าแล้วนี่เห็นหนูเห็นในโทรศัพท์ทั้งหมดแล้ว
แล้วนี่ตาตอบ เอฟ ซี ว่ายังไงคะว่าน้องฟูจิไปไหน
ไปไปสวรรค์ค่ะ ไปสวรรค์กับยายเทพค่ะ
ค่ะ
ก็คือแบบว่า
ครับ
ก็คือแบบว่าตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะ มันไม่ใช่วันเกิดน้อง เพราะว่ามันเกิดวันเกิดวันเกิดน้องฟูจิแต่น้องอ่ะ แต่ แต่แต่น้องอ่ะ แต่น้องมันยัง ยังยังไม่มีท้องเลยป้า
เหรอคะ
ป้า
คะลูก
วันเกิดน้องผ่านไปแล้วยัง
น้องโตเกียวเหรอ
ใช่
ยังค่ะลูก
เอ้าแล้วเมลวันเกิดตอนแรกวันเกิดใครนะ
วันนี้มันเกิดป้าแอนค่ะ ซื้อเค้กให้ป้าแอนหรือยังคะ
ฮะ วันเกิดป้าแอนก็ต้องตั้งกินเบียร์สิ
อุ้ย
ต้องตั้งต้องตั้งกินเบียร์ทั้งหมดตรงนี้ แล้วก็ไม่ต้องเอาไอติมมาให้ป้าแอนป้าแอนไม่ใช่บุหรี่
ตอนเย็นค่ะลูก ตอนเย็นค่ะ ตอนเย็นตอนเย็นเราจะมีปาร์ตี้เนื้อย่างกันค่ะ วันเกิดป้าแอนค่ะ
แปมเดี๋ยว อันนี้ขาด
ค่ะ ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวซื้อใหม่ค่ะ
แล้วแล้วถ้าหนูถ้าหนูจะเอาไปส่งที่โรงเรียนสมนึกอะ
อ้าว คุณครู คุณครูจะรับไหมล่ะ อ๋อ เก็บขึ้นลูก เก็บขึ้นค่ะ เก็บขึ้นค่ะ คนสวยๆน่ะ
คุณผอหนูจะด่าไหมเนี่ยเพราะว่าหนูต้อง ไป ต้องไปต้องไปต้องไปต้อง เดี๋ยวต้องไปทำงานแล้วค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวป้าเดี๋ยวหนูมานะแป๊บนึงหนูไปเอาโต๊ะหนูก่อน
ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ
จะทำงานแล้วค่ะป้า
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะก่อนเกียวพี่จ๋าสวัสดีค่ะก่อน เกียวสวัสดีครับ เกียวสวัสดีครับก่อนเร็วๆหันมา เกียว กินย่างเดี๋ยวสวัสดีครับพี่ตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เกียวสวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับผมโอเคบ๊ายบายครับ
เป็นตาฮักตาแพงเนาะพี่น้องเนาะน้องโตเกียวกับน้องนาริตาแหมจั่งใดก็เป็นตาฮักตาแพงแท้ <laughs> สาวบึงกาฬเบิ่งแล้วโอ๊ยตาฮักหลายเฮ็ดจั่งใดก็ตาฮักเฮ็ดจั่งใดก็ตาแพงเบิ่งคลิปใดก็เป็นตาฮักตาแพงน้องนาริตากับน้องโตเกียว พี่สาวที่อบอุ่นเนาะน้องก็เป็นตาฮักน้องโตเกียวรู้จักความหลายเนาะเว้ากับสอนความเอื้อยอั่นนำก้นเอื้อยน่ะแหมเป็นตาฮักตาแพงบอกให้ไหว้ครับเพิ่นก้มลง เอาสำหรับคลิปนี้สาวบึงกาฬกับความตาฮักตาแพงของน้องนาริตาน้องโตเกียวมาให้แม่แม่ เอฟ ซี เบิ่งแม่แม่ เอฟ ซี เฒ่าสาวบึงกาฬก็ขอบคุณคลิปจากป้าแจ๋วเด้อจ้ะป้าแจ๋วของน้องนาริตาสาวบึงกาฬไปเห็นว่าคลิปตาฮักตาแพงก็เลยเอามาฝากอันแม่แม่ เอฟ ซี ของสาวบึงกาฬของน้องนาริตาของน้องโตเกียวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะจ้ะฮักกันแพงกันเนาะพี่น้องเนาะฮักกันไว้ดีกว่าซัง